รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิพยประกันภัย
เริ่ม สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทร หนึ่งเจ็ดสามหก
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะ คุณค่าดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
เจอของกิน อุ้ยกลัว ไม่มีใครอยู่ อุ้ยกล้วยสุกแล้วด้วย อุ้ยหลากหลายอันอุ้ยเราจะต้องเอาไปทั้งเครือเลย ไม่มีใครอยู่ <laughs> พิษโควิดทำให้เราจะต้องมาหากินแบบนี้จะเจอกล้วยสุกแล้วไม่ต้องออยรอเลยกินได้เลย ไม่มีใครเลย เจอคน เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
พี่พี่สวัสดีครับพี่รู้จักนี่ไหมพี่หนูเนี่ยเขาเป็นอ่าเป็นหัวหน้าศูนย์เขาใหญ่โตมโหฬารเขาปลูกต้นมงต้นไม้เลี้ยงมงเลี้ยงหมูเต็มไปหมดเลยพี่รู้จักป่ะ
สวัสดีค่ะ โห ไม่รู้จักได้ยังไงล่ะคะนี่แหละ
รู้จักป่ะ ยืนอยู่เฉยๆทำไม
นี่แหละป้าหนูอ่าตัวจริง
อะไร ไหนป้าหนู
ตัวจริงเสียงจริง
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ป้าหนูพี่หนูเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าศูนย์ก็สวยงามใหญ่โตมโหฬารตัวก็งดงามแต่งตัวดูดีเป็นหัวหน้าศูนย์
โอ้นี่แหละค่ะ ตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่ผีหลอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่บอกว่าให้พาไปหาพี่หนูหน่อยอย่ามาอุปโลก
ใช่ ไม่ได้อุปโลกนี่แหละของจริง
ไหนล่ะพี่หนู
นี่
คนไหน
คนนี้
เป็นหัวหน้าศูนย์เปล่า
ใช่เลย
ตกลงพี่คือ
ป้าหนูค่ะ
จริงนะ
จริง
เราขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ น่ารัก
ตัวเอง เป็นหัวหน้าศูนย์จริงเหรอ
จริงๆนะ
โอ้ยใจแห้งพี่หนูจ๋า
ได้เลยอยากได้อะไร
เห็นกล้วยเมื่อกี้ก็อยากกินเห็นหมูก็อยากกินฮะ
อันนี้มันของหมู อันนี้มันของหมู
ไหน
เนี่ย
กล้วยนะของคน
ของหมู
ของคนก็ผมจะกินไงจะเอาไปกินเนี่ย้
อ่ะได แต่ว่ามันไม่สวย
โอ้ยบอกเป็นอย่างดอกมันกินได้ไหม
อ่ะได้ปลอดสารเคมีกินได้เลย
เหรอ ไหนๆก็มาที่นี่แล้วก่อนจะกินพี่หนูจ๋า
จ๋า
อยากรู้จังเลยว่าวิธีการทำกินทำไมที่นี่มันถึงอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยผมมาไส้แห้งมานานแล้วอยากจะมีช่องทางในการทำมาหากินบ้างทำยังไงดี
โอ้อุดมสมบูรณ์ โควิด โอ้ยทำอะไรก็ได้นึกอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นเลยใช่
เหรอ
อยากทำอะไรทำเลย อย่าไปคิดอย่างเดียว
จริงปะ
จริง
พาไปดู
พาไปดูได้เลยป่ะขึ้นไปข้างบนเลย
พาไปนั่งคุยด้วย พาไปหาของกินด้วย
ได้เลย
เอากล้วยไปด้วยนะ
เอาไปได้เลย ยกให้แบกไป หนักใช่ไหม
หนัก
โอ้สงสารจังเลยมามามานั่งคุยกันมา
โหเพิ่งคิดได้ว่าต้องสงสารผมด้วยนะ
โอ้
พี่หนู
อ่ะนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
โอ้ย ทีนี้มาคุยกันอย่างจริงจังเลยพี่หนูจ๋า
นั่นสิ
ทำยังไงถึงได้ทำศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมาได้
ชอบ
ชอบ
คำแรกเลย
เอ้าแล้วใครคนแนะนำมาครับ
คนแนะนำเหรอ ไปดูงานโครงการพระองค์ท่าน
อืมนานยัง
นานแล้วสิบกว่าปี
สิบอู้แล้วพื้นที่ตรงนี้พี่หนูมีทั้งหมดประมาณกี่ไร่ครับ
ตรงเนี้ยเหรอเออร้อยกว่าไร่
โอ้ยมันไม่เล็กแล้วเนี่ยร้อยกว่าไร่คือทำกี่คน
ทำครอบครัวเดียวเมื่อก่อน
ก็คือครอบครัวอ๋อโอ้ยดีจังเลยอะ
ใช่ ค่อยๆขยายทำ
แล้วศูนย์การเรียนรู้อะพี่มันจะเกิดยังไง
ศูนย์การเรียนรู้ก็คือ พวกพี่น่ะรวมกลุ่มชาวบ้านกันก็ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะไรงี้แหละไปอบรมไปดูงานทำแปรรูปทำรวมกลุ่ม
อืม อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็เห็นว่าคือสมาชิกก็มาช่วยกันเนาะอย่างต้นไผ่เนี่ยก็คือจ้างสมาชิกนี่แหละมาปลูก
ออกกันมาปลูกกันเอง
ใช่มาปลูก
เออ
แล้วขุดสระเนี่ยพอขุดสระเสร็จชาวบ้านเขาก็มาช่วยกันปลูกหญ้าแฝก
แล้วต้นไผ่นี่พี่ปลูกไว้ทำไมอ่ะ
อันนี้ต้นไผ่เนี่ยเดิมทีเนี่ยตั้งใจจะเอาไว้แค่กินหน่อ
อ๋ออันนี้คือเป็นไผ่ที่กินหน่อได้อ๋อโอ้แต่เรายังไม่เห็นเพราะว่าน่าจะตัดไปแล้ว
กินหน่อได้ กินหน่อขายลำ แล้วก็พอหน้าเห็ดโคนเห็ดโคนขึ้นเต็มเลย
ตรงเนี้ยนะ
ใช
จริงเห่รอ
จริงเพราะเราไม่ใช้สารเคมีเลย
เฮ้ยนี่ผมเห็น อ๋อ
อืมแล้วเวลาถึงเวลาสมาชิกที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เขาก็มาช่วยกันทำมาช่วยกันปลูกเสร็จแล้วเนี่ยหน่อไม้เกิดเขาก็ตัดกันไปกิน
อืม
ผักอะไรเกิดก็มาแบ่งกันเอาไป
เอาก็ของเราพี่จะไม่ให้เขากินฟรีๆได้ไงอ่ะ
เอาไม่เป็นไรหรอกแบ่งกัน
ทำไมไม่เอาไปขายจะได้ราคาดี
ก็ถ้าขายเนี่ยมัน มันได้เงินมาใช้แป๊บเดียวหมดแต่ถ้าให้เนี่ยเพื่อนมาเยอะ
ๆอืม
อืมเขามีอะไรเขาก็มาแบ่งเราเอออย่าไปใจแคบ
เออ อ่า อ่า อ่าอย่า
ในหลวงบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้
ถูกต้องอย่าไปใจแคบ เอ ไอ อะไรก็อยากจะขายเอ
ใช
ไอ อะไรก็จะขายอย่างเดียว
่ เห็นไหมคนที่บาทเดียวสลึงเดียวก็ต้องขายนะจน
ชนะเลิศตบมือให้พี่หนูสามทียอดเยี่ยมกระเทียมดองยกนิ้วให้เล
อืม ขอบคุณค่ะ
ย